เปิดเส้นทางพายุบัวลอยค่ะ ล่าสุดเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้ว หลังจากนี้จะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ยังส่งผลกระทบต่อบ้านเราได้อยู่ค่ะ
พายุบัวลอยได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางบิ่นประเทศเวียดนามตอนบน และได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนต่อไป หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็น depression และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ซึ่งจากอิทธิพลของบัวลอยนั้นนะคะ ก็จะส่งผลให้ในช่วงวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายนถึงพรุ่งนี้ สามสิบ กันยายน ร่องมรสุมกำลังแรงที่พัดผ่านบ้านเรา ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ตามแนวขอบและใกล้เส้นทางเดินของพายุ รวมถึงด้านรับลมมรสุมในภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งอันดามัน ยังไงก็ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ รวมไปถึง หนึ่งถึงสาม วันนี้นะคะ คลื่นลมก็อาจจะมีกำลังแรงขึ้น ชาวเรือชาวประมงต้องเฝ้าระวังในระยะนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้สถานการณ์ในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ